มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีวี ชีวิตเราจะได้เปรมปรี ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติอัสมิงโลเกปรัมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน เช้า วันนี้ก็เป็นวันที่สดใสอีกวันหนึ่ง อากาศก็ไม่ร้อนอบอ้าวสักเท่าไหร่ ก็ยังมีอายฝนอยู่ ฝนเพิ่งหยุดตกมาเมื่อวันสองวันที่แล้ว อากาศก็เลยยังเย็นอยู่ ชาวบ้านชาวไร่ชาวนาก็อยากให้ฝนตกอย่างต่อเนื่อง ไม่อยากให้มันขาดช่วง แต่ก็ ให้สมปรารถนาไม่ได้หรอก มันแล้วแต่ดินฟ้าอากาศ ขึ้นอยู่กับธรรมชาตินะ ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับเทวาอารักษ์ ต่างๆ ขึ้นอยู่กับธรรมชาติ ที่จะทำให้เป็นไปได้นะ แต่ก็ ยอมรับนะ ต้องยอมรับสภาพที่มันเกิดขึ้น ฝนตกบ้าง แดดออกบ้างนะ ฝนขาดช่วงบ้าง ก็ต้องยอมรับสภาพอากาศต่างๆที่มันเป็นไป เราต้องช่วยกันส่งเสริมธรรมชาติ ช่วงฤดูฝนนี่เป็นช่วง ถือว่าเป็นช่วงทอง เป็นโอกาสทอง ที่เราจะมีโอกาสปรับปรุงสนับสนุนธรรมชาติ ด้วยการปลูกต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอก ไม้ดอกให้ความสวยงาม ไม้แดกนะสำหรับกินได้นะไม่ว่าจะเป็นไม้ผล ไม้ผลไม้ยืนต้น ให้ร่มให้เงา ไม้ดอกปลูกทั้งไม้ดอกไม้แดก โบราณท่านว่าอย่างนั้น อย่าปลูกแต่ไม้ดอกให้ความสวยงามอย่างเดียว ต้องปลูกไม้แดกให้ได้อยู่ได้กินด้วยนะ ให้ได้อยู่อาศัยด้วย ไม้ยืนต้น เราเอาไปทำบ้านทำเรือน ทำที่มุงที่บังก็ยังได้เรียกว่า ต้นไม้นี่แหละที่จะให้ประโยชน์ที่จะส่งเสริมให้ฝนฟ้ามันตกต้องตามฤดูกาล เมื่อวานนี้หลวงตาก็พาสามเณรไปปลูกนะ ปลูกไม้อะไรหลวงตาปลูกไม้แดกเมื่อวานนี้ปลูกไม้แดกคือปลูกไม้ผล ปลูกทิ้งๆไว้อย่างนั้นแหละปลูกทิ้งๆไว้ เผื่อจะได้กินบ้างก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่ปลูก20 ต้นก็อาจจะเหลือ5ต้น5ต้น6ต้นก็ไม่เป็นไรก็เรียกว่าให้ธรรมชาติดูแลให้มันเกื้อกูลกัน เพราะว่าการดูแลรักษาบางทีไม้ทุกวันนี้เนาะ ต้นไม้ทุกวันนี้มันเป็นต้นไม้ที่เขาตอนมาตอนกิ่งบ้างที่จะเพาะเม็ดขึ้นโดยตรงๆนี่มันก็มีน้อยเพราะมันเจริญเติบโตช้าเขาก็อาศัยการตอนกิ่งใหญ่ๆมาแล้วก็ปลูก ปี2ปีก็ได้ ออกดอกออกผลแล้วเนี่ยมันได้กินเร็ว แต่ว่ามันไม่แข็งแรง ส่วน ถ้าปลูกจากเมล็ดของมันเนี่ยมันแข็งแรงมันลงลึกนะหลวงตาสังเกตเห็นต้นไม้ที่มันเกิดโดยธรรมชาติกับต้นไม้ที่เราไปปลูกเอง ต้นไม้ที่เกิดเองตามธรรมชาติจะแข็งแรง ทนแดดทนฝนทนแล้ง แต่ต้นไม้ที่เราเอามาปลูกเองเนี่ยขุดต้นใหญ่ๆมาเนี่ยไม่นานก็ ตายนะถ้าไม่ดูแลให้ดี เพราะฉะนั้นก็ แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมธรรมชาติ ช่วยเหลือธรรมชาติให้มันเกิดความสมดุล นะปลูกต้นไม้กันนะยิ่งปีนี้เป็นปีทองเป็นปีที่สำคัญ ปีสำคัญอะไรหลวงตาเป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ของเรานี่มีพระชนมายุครบ6 รอบ 7 รอบหรือ6 รอบ6 รอบกว่าๆแล้ว12 ปีเป็น1รอบครบ72 ปีนะ6 รอบเศษแล้ว ในหลวงของเราพ่อหลวงรัชกาลที่10เนี่ย จะครบ72 ปี ในวันที่เท่าไหร่วันที่28 กรกฎาคมเนี่ยช่วยกันปลูกช่วยกันปลูกคนละต้น2ต้นนะประชากรในประเทศไทยของเรานี่60 กว่าล้านเราก็จะได้60 กว่าล้านต้นเช่นเดียวกันถ้าเราปลูกทุกคนนะ ปลูกนี่มันใช้เวลานานแต่ว่าทำลายเนี่ยแป๊บเดียว <laughs> ทำลายแป๊บเดียวช่วยกันปลูกช่วยกันส่งเสริม ให้มันมากๆจะได้เย็นอย่างวัดหลวงตานี่เย็นมากเลยเย็นสบายไม่ร้อนอะไรเพราะว่ามันมีต้นไม้เยอะแต่ก่อนก็ เป็นอะไรเป็นป่าหญ้านะหลวงปู่หลวงพ่อแต่ก่อนท่านไม่ค่อยได้ปลูกไม้ต้นไม้ยืนต้นไว้สักเท่าไหร่ปลูกแต่ไม้ผลไม้ผลนี่มันก็ เรียกว่าพอมันให้ผลแล้วมันก็ตายลงมันมีอายุสั้นกว่าไม้ยืนต้นหลวงตาก็มาปลูกนะมาปลูกหลายร้อยต้นนะแต่เหลือก็ เหลือไม่กี่สิบต้น20 30 40 ต้นนี่แหละแต่ว่ามันก็ให้ความร่มเงาพอสมควรนี่แหละคือประโยชน์ของธรรมชาติ ธรรมชาตินี่ช่วยเหลือเกื้อกูลเกื้อหนุนชีวิต ของเราให้เราได้ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย มีแหล่งอาหาร เป็นที่อยู่อาศัยก็ได้ ให้ยารักษาโรคก็ได้นี่แหละ หาจากธรรมชาตินี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งและเราอยู่กับธรรมชาตินี่อารมณ์เราจะดีด้วยนะอารมณ์ดีด้วยได้ยินเสียงนกเสียงไก่ขันเนี่ยอย่างที่ท่านทั้งหลายกำลังได้ยินอยู่เนี่ย หลวงตากำลังพูด ถึงธรรมะหรือคุณธรรมคุณสมบัติที่ทำให้เราไปเกิดเป็นพระอินทร์เป็นท้าวสักกะเป็นพญาแถน นะ พูดมาถึงข้อที่6จะขึ้นข้อที่7แล้วจบไปแล้ว6ข้อ คุณธรรมหรือธรรมะหรือความดีที่ทำให้ไปเกิดเป็นท้าวสักกะเทวราชเป็นจอมเทพประจำ สวรรค์ชั้นอะไรชั้นดาวดึงส์ชั้นดาวดึงส์ อยากไปอยู่ไหมล่ะท่านทั้งหลายสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี่100 ปีในเมืองมนุษย์เท่ากับวันหนึ่งคืนหนึ่งของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เชียวนะ อยากไปไหมล่ะอยากไปไหมล่ะอยากไปอยู่ไหมล่ะ ถ้าอยากไปอยู่ก็ต้องทำความดีเหมือนท้าวสักกะเทวราชนี่ตั้งแต่เลี้ยงดูพ่อแม่ อ่อนน้อมถ่อมตนเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวในตระกูล แล้วก็ไม่พูดคำหยาบไม่พูดคำส่อเสียด ไม่พูดโกหกพูดแต่คำสัตย์คำจริง และก็เป็นผู้บำเพ็ญทานบำเพ็ญทานบารมีรู้จักให้เป็นผู้ให้แล้วข้อสุดท้ายคือไม่โกรธ ไม่โกรธนี่เข้าท่านะข้อนี้เนี่ยไม่โกรธ โดยธรรมชาติของคนเราเนี่ยก็จะโกรธอยู่แล้วล่ะถ้ามีเรื่องอะไรเรื่องขุ่นเคืองมากระทบเนาะ ถ้าเรามีเรื่องขุ่นเคืองอะไรต่างๆมากระทบก็จะโกรธ โกรธจนหัวฟัดหัวเหวี่ยงเนี่ย หัวฟัดหัวเหวี่ยง โกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยงเลยแต่บางคนเนี่ยโอ้ยโกรธเวลาความโกรธขึ้นมาเนี่ยสังเกตดูอารมณ์เรามันจะเปลี่ยนไปหน้าเราก็จะกลายเป็นหน้ายักษ์หน้ามารทันทีเลย จากหน้าสวยๆงามๆหน้าหล่อๆก็จะเป็นหน้ายักษ์หน้ามาร คำพูดคำจาที่เคยสุภาพ อ่อนโยนก็จะแข็งกระด้างเลยนี่กระโชกโฮกฮากแหละ เหมือนกับข่าวที่เขาลงน่ะเป็นถึงคุณหมอ เป็นถึงคุณหมอแต่ว่าอารมณ์โกรธมาจากไหนก็ไม่รู้นะเข้าในหมู่บ้านรปภ.ไม่ทำความเคารพไม่ตะเบะนะโกรธเลยโกรธด่าโอ้ยด่าด่าด่าสาดเสียเทเสียอารมณ์โกรธ เป็นยักษ์เป็นมารไหลมาเลยขนาดเป็นคุณหมอนะนี่นะ เรียกว่ากิเลสคือความโกรธโทสะนี่ มันไม่ได้เลือกหรอกว่าคุณจะเป็นคุณหมอคุณจะเป็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า คุณจะเป็นตำรวจเป็นคนธรรมดาเป็นชาวไร่ชาวนา กิเลสมันไม่เลือกนะกิเลสมันไม่เลือกมันครอบงำใครครอบงำจิตใจใครมันก็จะซัดคนนั้นเต็มที่เลยล่ะแสดงออกหน้ายักษ์หน้ามาร แสดงออกหน้ายักษ์หน้ามารทันทีเลยเวลาเราโกรธเราลองส่องดูเงาตัวเองในกระจกดูซิหน้าตามันน่าดูน่าชมไหม หน้าตาน่าดูน่าชมไหมมันไม่น่าดูน่าชมเลยนะเราโกรธเนี่ยโอ้ยเคร่งเครียดนะความดันก็ขึ้นสูงเบาหวานก็ขึ้นนะ เบาหวานขึ้นความดันขึ้นปรี๊ดเลยล่ะถ้าเราคนโกรธมากๆนี่เหมือนไฟ เหมือนน้ำมันน้ำมันก็ต้องเป็นน้ำมันเบนซิน ความโกรธนี่ฆ่ากัน อารมณ์ฉุนเฉียวทันทีเลย ฆ่ากันในทันทีทันใดเรียกว่าขาดความยั้งคิดทันทีถ้าความโกรธ ท่านถึงเปรียบว่าความโกรธเปรียบเหมือนไฟเผาจิตใจให้ร้อนรน เผาจิตใจให้ร้อนรนเหมือนมีด ฟันชับลงมาเลยเนี่ยความโกรธ บางทีเราโกรธมากๆไม่พอใจมากๆนี่ มันทำได้ทุกอย่างเนี่ยบางทีตีลูกอย่างแรงเลย เขาบอกว่ามีคุณพ่อคนหนึ่ง ออกรถป้ายแดงมา ออกรถป้ายแดงมาจอดไว้ที่หน้าบ้าน ลูกสาว เอาก้อนหินมาขีดกำลังขีดเขียนอยู่ที่ข้างรถพ่อมาเห็น ดึงแขนลูกไปเลยตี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 ทุบจนมือลูกนี่แตกละเอียดแต่ลูกว่าโอ๊ยเจ็บคุณพ่อเจ็บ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  ร้องห่มร้องไห้พ่อถึงได้สติเอาลูกไปส่งโรงพยาบาล หมอก็ต้องตัดนิ้วลูกทิ้งเลยนะเพราะมันแตกละเอียดมากมันไม่สามารถที่จะรักษาได้แล้วนี่ลูกก็ร้องห่มร้องไห้พอได้สติขึ้นมาพ่อก็ร้องห่มร้องไห้เช่นเดียวกัน ร้องห่มร้องไห้ นะ ลูกฟื้นขึ้นมาก็ถามว่าคุณพ่อมือหนูนี่จะงอกไหมคุณพ่อนะ พ่อถึงได้สติเสียอกเสียใจกับอารมณ์ตัวเองที่มันวู่วามเกินไปนะ กลับไปไปเตะรถเตะอะไรเลยเตะรถทุบรถนี่แหละจะรถปัญหาจะรถป้ายแดงนี่แหละเป็นปัญหา ทำให้ฉันต้องทำร้ายลูกของฉันได้รับบาดเจ็บนะ เตะไปทุบไปก็ไปเห็นข้อความที่เขียนที่ลูกเขียนว่ารักหนูรักคุณพ่อมากนะคะหนูรักคุณพ่อมากนะคะเห็นข้อความที่ลูกเขียนยิ่งเป็นทุกข์มากนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่เพราะอารมณ์ฉุนเฉียว อารมณ์ฉุนเฉียวอารมณ์ชั่ววูบเนี่ย คนติดคุกติดตารางเพราะอารมณ์ชั่ววูบเยอะแยะทีเดียวเลย เพราะฉะนั้นเราต้องมาดับไฟตรงนี้นะดับไฟความโกรธอย่าให้มันเกิดขึ้น อย่าให้มันเกิดขึ้นในจิตในใจเราได้ ดับยังไงล่ะต้องมีจิตเมตตาเนี่ยปรารถนาดีต่อผู้คนมองเห็นความดีของเขา นะมองเห็นความดีเขามีความดีอยู่ไม่มีใครมีความชั่วโดยส่วนเดียว มันต้องมีความดีอยู่บ้างล่ะคนเราเนี่ย แล้วก็มีคาถาดีบทหนึ่งนะหลวงพ่อพยอมเนี่ยแต่ก่อนหลวงตาชอบฟัง หลวงพ่อพยอมท่านเทศทุกวันนี้ก็ชอบฟังอยู่ ตอนท่านเป็นหนุ่มๆท่านเทศท่านจะบอกว่าคาถาแก้ความโกรธเนี่ย โกรธคือโง่ โมโหคือบ้า ไม่โกรธดีกว่าจะได้ไม่บ้าไม่โง่จำไว้นะ โกรธคือโง่โมโหคือบ้าไม่โกรธดีกว่าจะได้ไม่บ้าไม่โง่นะโกรธคือโง่โมโหคือบ้าไม่โกรธดีกว่าจะได้ไม่บ้าไม่โง่ ท่องไว้ในใจจำเขียนตัวโตๆไว้ที่ประตูได้ที่ฝาบ้านฝาเรือน คนไหนที่โกรธบ่อยๆโกรธฉุนเฉียวบ่อยๆ โกรธคือโง่แล้วโกรธทีไรเราก็จะกลายเป็นคนโง่ทันทีโมโหเป็นคนบ้าทันทีบ้า เลือดขึ้นมาเนี่ยไม่โกรธดีกว่าจะได้ไม่บ้าไม่โง่ให้มีจิตเมตตาต่อกัน แล้วก็เวลามันเกิดขึ้นก็ฆ่ามันเสียโกทังคัตตวาสุขังเสติฆ่าความโกรธได้อยู่เป็นสุข อยู่เป็นสุขถ้าฆ่าไม่ได้เราเป็นทุกข์นะมันจะฆ่าเรา มันจะฆ่าเรามันจะทำลายเรา เพราะฉะนั้นฆ่าความโกรธได้ เป็นสุขโกทังคัตตวาสุขังเสติ แล้วก็ป้องกันไม่ให้มันเกิดความโกรธเกิดขึ้น ทำยังไงล่ะระลึกถึงความดีของคนอื่นเรื่อยๆระลึกถึงสิ่งที่ดีที่งามอยู่เรื่อยๆอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีๆนะอย่าโกรธอย่าเกลียดกันเดี๋ยวเราก็ต้องจากกันไปแล้วเวลามีน้อยในโลกนี้อย่าโกรธให้กันเลยอย่าโกรธให้กันเลย ให้ท่องไว้อย่างนี้มีสติตลอดนะมีสติเราจะได้ไม่โกรธมันจะได้ รู้ทันความโกรธที่เกิดขึ้น นะคนโกรธย่อมทำลายทุกสิ่งทุกอย่างท่องไว้เลยความโกรธย่อมทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่โกรธเสียเลยดีกว่าเนี่ยเยี่ยมไปเลยนะเยี่ยมไปเลยเพราะฉะนั้นหลวงตาก็ขอฝากให้ท่านทั้งหลายได้มีสติอย่าได้โกรธ โกรธกันทำไมโกรธกันทำไมเนี่ยเพลงเขาก็สอนเราอยู่คนไทยด้วยกันคนไทยด้วยกันพี่น้องด้วยกันพี่น้องด้วยกันฆ่ากันทำไมรักกันดีกว่านะมารักกันดีกว่ารักนี่คือให้มีเมตตามีความรักมีความปรารถนาดีต่อกันนะ ถ้าเรามีความรักมีความปรารถนาดีต่อกันแล้วอยู่ที่ไหนก็มีความสุขยิ้มให้กันได้ตลอดไปอย่าโกรธเลยนะถ้าเราไม่โกรธนั่นแหละนั่นแหละเรากำลังจะเข้าสู่โหมดของการเดินตามรอยท้าวสักกะเทวราชจอมอมรินทร์สวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้วนะธรรมะสวัสดีเจริญพร